Club Friday Show.
คือของมะตูมเนี่ยในมุมของตูมคือตอนนั้นเราก็งานยังไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบ 100% ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรทีนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณยาย อยากทำช่อง
อืม
คุณยาย
YouTube
<chuckles>
เป็นความอยากของคุณยายเหรอ
ใช่ครับคุณยายตูมติดหมอปลากับคุณยายรัตนา
อ๋
อ๋อ
มากๆแล้วคุณยายก็บอกว่าเนี่ยมีบ้านสวนมาทำรายการกันสิเป็นรายการยายตูมมาทำด้วยกันทำไมไม่มาทำให้คนเห็นล่ะว่าตูมน่ารักยังไงเพราะยายเห็น
อๆๆๆค่ะ อา
ยายเขาบอกเขาเลี้ยงเขามาเขารู้ว่าตูมน่ารักตูมมีมุมน่ารักเยอะมากแต่ว่าทำไมในทีวีมึงชอบทำให้คนหมั่นไส้มึงวะทำไมถึงชอบเล่นมุกไปแบบบูลลี่คนอื่นวะถึงไปเล่นแขวะคนอื่นวะแต่ทำไมกับอยู่ที่บ้านมึงกับแบบไปเก็บผักบุ้งก็ต้องไปเก็บอะคือทำไมถึงไม่เป็นมะตูมที่คนในครอบครัวเห็นเล่าทำช่องสิตูมก็เลยไปขายทีมงาน
อืม ค่ะ
YouTube ตัวเองเขาก็เอาค่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในมุมฝั่งตูมครับ
ค่ะ
ส่วนในมุมฝั่งคุณยายคือคุณยายอ่ะ เขาเป็นอสม.แล้วเขาตรวจสุขภาพทุกๆปีอยู่แล้วซึ่งเขาน่าจะรู้ครับว่าตัวเขาอยู่ได้อีกไม่นานเขาก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนี้ให้หลานเป็นครั้งสุดท้าย
อื ม
แต่ตูมไม่รู้
ค่ะ
ไม่มีใครในครอบครัวทราบ
ไม่มีใครในครอบครัวทราบเลยว่าคุณ
ครับ
ไม่ถือว่าคุณยายไม่ได้บอกใคร
ยายป่วย
คุณยายไม่ได้บอกใครครับเรื่องนี้
เลย
แม่คุณแม่
มีเพื่อนสนิทของคุณยายแค่2 คนเท่านั้นที่รู้ซึ่งเขามาบอกตูมในงานศพ
แปลว่าแม่เราก็ไม่รู้เหรอ
แม่ไม่รู้ครับถ้าแม่รู้คงไวกว่านี้แต่ว่าของคุณยายคือเป็นระยะสุดท้ายแล้วครับคือลูคีเมียระยะสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาไหนคะที่เราเริ่มรู้ถึงว่าเรามีเวลาที่จะได้เจอกันน้อยลงแล้ว
ของตูมแย่ตรงที่ตูมไม่มีคุณแม่โทรมาตอนเที่ยงคืนบอกว่ายายเข้าโรงพยาบาลไม่สบายไปดูหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ซีเรียสพอเราไปปุ๊บสภาพที่เราเห็นยายเราคือเราตกใจมากเพราะว่ายายถูกสายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเจาะแขนเจาะขาแล้วแบบนอนอยู่ในห้องที่มันเป็นกระจกเหมือนเป็นห้องกักเชื้อครับผม
อืม ค่ะๆ
แล้วช่วงที่ตูมไปถึงคุณหมอเขาจะเข้าไปเปลี่ยนสายยางอะไรสักอย่างหนึ่งของคุณยายพอดีมันไปเลยทำให้ตูมอะ
อืมๆๆ
ตะโกนเข้าไปได้แล้วเขาเปิดประตูพอดีตูมบอกว่าแม่ยายเป็นยังไงบ้างพี่อ่านตูมไม่เคยเห็นยายตูมแบบผอมแล้วแบบนอนตา
ค่ะ อืม
ลอยอย่างนั้นเลยอะครับแต่พอยายเขาได้ยินเสียงตูมอะพี่เชื่อไหมตูมเห็นโอ้โหเขาแบบ อึดขึ้นมานั่งอย่างนี้เลยแบบเมื่อตูมมาลูกตูมรอรอรอซึ่งวันที่ตูมไปหาคุณยายนั่นคือกลางคืนวันที่11สิงหาคมครับ
อื ม ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ซึ่ง วันรุ่งขึ้นก็คือวันแม่ซึ่งเรามีงานรีวิวด้วยกันตอนเที่ยงอยู่แล้วแต่ตูมเลื่อนไปแล้วเพราะตูมบอกว่ายายเข้าโรงพยาบาลตูมก็เลยเลื่อนงานนั้นแล้วตูมบอกว่าเอางี้แม่ใหญ่เดี๋ยวนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันแม่เนี่ยตูมมารับย้ายไปอยู่ห้องพิเศษที่ใหญ่กว่านี้และเดี๋ยวสั่งอาหารอร่อยๆมากินกันแล้วก็คือถ่ายคอนเทนต์กันที่ห้องก็ได้ป่วยไม่เป็นไร
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
ทำงานได้เหมือนเดิมเนาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามพูดให้เขาโอเคเขาก็บอกว่าได้ได้ได้คือแบบเหมือนตอบรับคุยกันอย่างปกติเลยอะครับนั่นนะครับเป็นประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกัน
ค่ะ ค่ะๆ
และสุดท้ายแล้วตอนตูมตื่นมาตอนเช้าก็ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าคุณยายจากไปอย่างสงบครับ
เราเข้าใจคำว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่พอมาเกิดกับคนที่เรารักไม่มีทางที่ความเสียใจจะเป็นเรื่องธรรมดา วันนั้นตุมถึงได้พูดว่ามันเหมือนกับการถูกควักหัวใจออกไปเลยจริงๆ
ทำไมถึงบอกว่ายายคือคนที่ทำให้เรา ยอมขายเพนท์เฮาส์สำหรับปาร์ตี้คืออะไรยังไง
คือก่อนที่ตุ้มจะซื้อบ้านอยู่กับคุณแม่
อืม
เมื่อก่อนตุ้มเอาตัวเองเป็นที่ตั้งช่วงโควิดไอ้ช่วงเราช่วงมะตูมคนก่อน
อ่าอ่า
ก่อนบวชอะครับมันคือช่วงที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเราเราอยากทำอะไรเราอยากทำ
อืม
อืม
ตุ้มซื้อคอนโดหรือว่าเพนท์เฮาส์ที่เขาเรียกกันใช่ปะห้อง 3-4 ห้องนอนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซื้อไว้เพื่อปาร์ตี้คือเปิดประตูไปปุ๊บเจออ่างจากุซี่ลงได้12คนเลยอะห้องตูมมันไม่ใช่เป็นห้องคนปกติเลยแม่ตูมไม่มีคีย์การ์ดแม่ไม่มีสิทธิ์ขึ้นยายไม่มีสิทธิ์ขึ้นอย่างนี้เลยครับ
อืม ค่ะค่ะ
อืมอืม
ณตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นแต่พอเรามาทำรายการกับยายมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า รากฐานที่มั่นคงของชีวิตมนุษย์ทุกคนมันต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวนี่นาเราไปโฟกัสกับครอบครัวใครอ่ะเราไปจัดงานวันเกิดคน300คนแต่ไม่เคยเชิญยายแล้วแม่มาเลยอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ อืม
อืม
ตูมมัวแต่ไปซื้อสิ่งอะไรมาก็ไม่รู้มาประโคมตัวเองเพื่อให้ใครที่ตูมก็ไม่รู้เขาจะรักตูมไหมรักตูมให้ได้อะในขณะที่คนที่รักตูมจริงๆอยู่แค่เนี้ยใกล้ๆตูมเองตูมกลับมองไม่เห็นนะครับมันเลยทำให้ตูมตัดสินใจทิ้ง เพนท์เฮาส์นั้นแล้วก็ซื้อบ้านให้คุณแม่และคุณยายมาอยู่ด้วยกันก่อนตูมติดโควิด ตูมคิดว่าทุกคนรักตูมหมดเลยอะครับ วันที่ตูมตกลงมา ตูมเพิ่งรู้ว่าใครรักตูมบ้างเพราะฉะนั้นแล้วตูมไม่พร้อมที่จะเสียคนที่ตูมรักจริงๆไปถามว่าณวันนั้นตอนที่ติดโควิดเราโทษว่าเราไม่ได้เป็นคนเอาโควิดเข้ามานะทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงตกต่ำแบบนี้แต่วันนี้ตูมขอบคุณ เหตุการณ์โควิดวันนั้นมากมันทำให้ตูมรู้เลยว่า อ๋อนี่สินะเพื่อนที่แท้จริงนี่สินะครอบครัวที่รักเราจริงๆตูมไม่อยากสูญเสียบุคคลเหล่านั้นไปครับ
เวลาเป็นนิวมาตูมกับเรื่องของความรักหลังจากการที่เราบวชเรียนแล้วเจอบทเรียนครั้งใหญ่ๆในชีวิตคิดว่ามุมมองความรักของเราที่เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปในแง่ไหนคะ
ครับ ครับ ตูมใช้คำพี่หอมดีกว่าเปลี่ยนไปในเวอร์ชั่นปกติ
อืม
ตูมเคย
ก่อนหน้านี้เราผิดปกติ
ผิดปกติ
ถูกต้องตูมเคยเอางี้3 เดือนก่อน โอมะตูมคนเก่า3 เดือนก็คือ เจอจ่ายจบ
จบ
ภายใน3 เดือนแต่นิวมะตูมคือ3 เดือนเต็มที่คือจับมือ
อืมค่ะ
ซึ่งตูมก็จะถามตัวเองว่าพี่หอมหรือแบบนี้เขาไม่ได้ชอบกูวะ แต่พี่หอมบอกว่ามึงแบบนี้คือปกติลูกอันนี้คือปกติของคนทั่วไปนะที่ไปกินข้าวคือกินข้าวเมื่อก่อนคำว่ากินข้าวของตูมคือกันนะครับเข้าใจปะ
อืม
พอกินเสร็จปุ๊บก็จะต้องชวนไปต่อ
ผู้ชายชวนเรา มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะนั่นมันตอนนั้นเราคิดเพราะว่าเราทำแบบนี้มาเราอยู่ในสังคมที่ไปกินข้าวไปดูหนังแล้วก็ไป
อ่า ค่ะ อืม
drink แดง drunk แล้วก็จบด้วยตื่นมาข้างกันบนเตียงคือตุ้มใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดเฮ้ยมะตูมคนเก่านี่มันเน่าเฟะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืม อืม
mindset อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตูมมีประสบการณ์ความรักแบบหลายรูปแบบมาด้วยไงครับมันเลยทำให้พอตูมมาเจอความรักแบบปกติทั่วไปอะตูมปรับตัวไม่ค่อยทันเพราะว่าอย่างรักแรกของตูมตอนที่ตูมอยู่ต่างประเทศอะนั่นก็เป็นรักแบบรักโลกสองใบเราเป็นโลกใบที่สองโลกใบแรกของเขาคือผู้หญิงโลกใบที่สองของเราคือเราเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ โลกปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ไหนๆก็ไหนๆย้อนกลับไปโลกใบแรก
ครับ
ตอนนั้นน่ะเรายังไม่ได้เป็นมะตูมที่มีใครรู้จักเลย
ยังตอนนี้อยู่เยอรมันครับอยู่ต่างประเทศอยู่กับคุณแม่คือคุณแม่เอาลูกทั้ง3คนไปอยู่ต่างประเทศคุณแม่แต่งงานใหม่แล้วคุณแม่ก็ทำงานตูมก็เล่นโซเชียลตอนนั้นเพิ่งเล่นเพราะว่าตอนนั้นเราติด
ค่ะ
Camfrog
อ่า
เจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวตุรกีครับ เราก็ชอบนะ
เจอในโซเชียลอย่างเงี้ยเหรอ
เจอในโซเชียลแต่เรามานัดเจอนัดเจอกัน
อ่ะ
กินข้าวกัน
กินข้าว อ่าโอเค
กินข้าวเนาะพี่อ่านเข้าใจนะ
กินข้าวในแบบของมะตูมคนเดิมด้วย
กินจริงๆมันผิดที่เขาเป็นคนสอนเราแบบนั้นมาอันนี้โทษคนอื่น
อ๋อที่แต่ผิดที่เขาโอเค <laughs> โอเคโอเค
ไม่เรายอมด้วยเราสมยอมก็เลยแบบแต่เขาทุ่มเทมากเลยนะครับคือเขาจะกินข้าวกับเราทีนึงอ่ะเขาขับรถข้ามจังหวัดมาเลยนะเพราะว่าเขาเหมือนแบบอยู่ตุมอยู่ในเมืองเนี้ยเหมือนกรุงเทพจันทบุรีเลยครับไปกลับ6
ค่ะ อืมอืม
ชั่วโมง
อ๋อ
โห แล้วเขาเข้ามาหาเรา
มาหาเรา
บ่อยๆ
บ่อยๆทุก2 วันครั้งหนึ่ง
ก็คือเหมือนกับคบกันคบหา
อืม
คบกันแบบเป็นผัวตัวเมียกันเลยมานอนอยู่ด้วยกันได้เลย
กัน ด้วย เรียกว่าเป็นคู่รัก
เป็นคู่รักเลยครับ
มาเจอความจริงทั้งหมดได้ยังไงอะคะ
โหเป็นการเจอที่แย่ครับเพราะว่ามาเจอความจริงเพราะว่าแม่ตุ้มถูกทำร้ายครับ
โอ้
อ๋อ
วันหนึ่งอยู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งมีอายุมากๆแล้วก็มีเด็กสาวคนหนึ่งพร้อมกับเด็กอีก2 คน เคาะประตูหน้าบ้านเราแล้วก็ตามหาสามีอ่ะตรงมีพี่สาวแม่ก็ไปด่าพี่สาวหนูไปแย่งผัวใครมาหรือเปล่าอีพี่สาวก็บอกแม่หนูไม่มีหนูก็รู้สึกว่า ใช่ปะวะหรือว่า
อ่า
โทรหาคนของเราเพราะเป็นตุรกีไง
ค่ะ อ่าอ่า
ตุรกีบอกว่าเธอ มีผู้หญิงคนนี้คนนี้มานี่อธิบายรูปลักษณ์สันฐานไปแล้วบอกว่าเป็นคนของเธอหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขารีบมาเราเลยรู้เลยว่าอ่ะ
อื
ใช่ ตูมก็เลยเดินออกไปด้วยความกล้าเพราะแม่เราถูกทำร้ายเราเดินออกไปหน้าประตูแล้วบอกว่าแม่ฉันกับพี่ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคนของเธออย่ามาว่าคนที่เป็นเมียของลูกชายเธอคือฉันยายเจนั้นช็อกไปเลยจริงๆช็อกไปเลยที่หยาบไหลไปเลยแบบคือมันจะหนูว่าไม่เข้าใจคำว่าคนช็อกไหมคำว่าช็อกไปเลยอ่ะคือแบบฮะแบบ
ม ค่ะ เออ เขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นจบแบบนี้
คือคิดว่ามีแน่มีเล็กมีน้อยแน่
อ่า แน่
คือ
ที่บ้านนี้
ถ้าเป็นหนังนี่คือจุดพลิกเลยนะ
และพี่อย่าลืมว่าบ้านหนูประกอบไปด้วยแม่1คน
ค่ะ
พี่สาว1คนและน้องสาว1คน
คือผู้หญิงทั้งนั้น
พวกมึงสักคนเนี่ยแหละที่แย่งผัวลูกสะใภ้กูแบบมีชู้เป็นชู้ เปิดเผยมาลูกชายของบ้านนั้น
หักมุมสุดๆใช่
<laughs> เป็นคนเข้าใจยังอีนั่นคือกลับเลยเหมือนแบบไม่อยากรับรู้อะไรแล้วโอเคโอเคยกมือ bye bye อุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยเลย ผู้ชายตามมานั่นนะครับเป็นวันสุดท้ายตูมได้เจอเขา
มันจบลงเพราะเราตัดเขาหรือเขาตัดเรา ในวันนั้น
ตูมตัดครับ
จนกระทั่งมันมีความรักครั้งล่าสุดที่มันมาพร้อมกับความเป็นสติ
เซ็กที่เราตามหาบินไปตามหามาทั่วโลกอะครับ กับกอดกอดเดียวจากเขาอะมูลค่าต่างกันมหาศาลครับ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก